บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เอ่อ อันดับแรกนะผมอยากที่จะให้พี่น้องได้ ได้มีความเชื่อมั่นในหลัก อย่างหนึ่งก็คือว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มอบอิสลามมาเนี่ยเพื่อเพื่อแก้ความวิปริต อันนี้สำคัญมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอิสลามจึงเป็นศาสนาที่เขาเรียกเป็นดีนุลฟิตเราะห์เป็นศาสนาที่เป็นธรรมชาติ เราเราสังเกตว่าไอ้ความวิปริตที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยนะมันเป็นความวิปริตของสังคมมนุษย์เนี่ย และไม่น่าเชื่อว่า สิ่งที่เราเห็นในสังคมที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยนะ มันไม่มีความวิปริตแบบนี้ อย่างเช่นสังคมสัตว์เดรัจฉานเนี่ย เราไม่เคยพบว่าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเพศผู้กับเพศผู้เนี่ย มันผสมพันธุ์กัน หรือเพศเมียกับเพศเมียมันผสมพันธุ์กัน นี่คือธรรมชาติที่บริสุทธิ์ นะครับ แล้วก็วิกฤตที่เกิดขึ้นในหมู่สัตว์เดรัจฉานนะทั้งๆที่สัตว์ก็อัลลอฮ์สร้างมาไม่มีสติปัญญาเหมือนมนุษย์มีความเป็นเดรัจฉานแต่ว่า จะสังเกตหลายๆอย่างซึ่งเหมือนหนึ่งว่าอัลลอฮ์ให้เรานั้นได้ดูแบบอย่าง ไม่ใช่แบบอย่างของมนุษย์นะแบบอย่างของสัตว์ในหลายๆอย่าง นะครับนักวิทยาศาสตร์ได้แนวคิดในการทำอะไรเยอะแยะไปหมดจากอะไรนะจากวิถีชีวิตของสัตว์เดรัจฉาน ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ เราจะต้อง เชื่อมั่นในเรื่องของอิสลามของเราเนี่ยก็คือ ความเป็น ศาสนาที่มีความเป็นธรรมชาติ ไม่ว่า เราจะค้นพบมัน หรือไม่ค้นพบมันก็ตาม นะครับหลายๆอย่างนี่มันจะต้องอาศัยการพินิจพิเคราะห์หรือการเรียนอย่าง อย่างอย่างละเอียด ลึกซึ้งนะครับ ก่อนที่จะไปถึงสิ่งที่อาจารย์ ได้โยนคำถามมาเนี่ยผม เมื่อกี้มีการพูดถึง เรื่องของความวิปริต ที่ไม่ใช่เป็นเชิงสังคมนะในเชิงสังคมเนี่ยมันมีความชัดเจนอยู่แล้วก็มันมันอยู่ในระดับที่ผมบอกว่าเป็นระดับที่เป็นอาจารย์เลยพูดถึงว่ามันเป็นมันเป็นอาลามาตุซาก็คือมันเป็นสัญญาณของวัน สิ้นโลกหรือใกล้วันเขียมา สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาของสังคม นะครับแต่ไม่ใช่เชิงสังคมมนุษย์แต่แต่เกี่ยวข้องกับมนุษย์แล้วก็มนุษย์มีผลกระทบจากความวิปริตก็คือ ความวิปริตของของสิ่งแวดล้อมนะ อันนี้ก็ต้องถือว่า เราจะต้อง เราจะต้องเข้าใจถึงเรื่องของความวิปริตของสิ่งแวดล้อมว่ามันเป็นความวิปริตที่มีผลกระทบกับมนุษย์และที่สำคัญก็คือมันเป็นน้ำมือของมนุษย์ นะครับเมื่อกี้นี้อาจารย์ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์มับรุกอ้างอายะ quran นะครับที่น่าสนใจมากก็คือซะฮรัลฟะซาดุฟิลบัรริวัลบะฮริบิมากัสบัตไอดินนาสลิยูซีกะฮุมบะอฎัลลซีอามิลูละอัลละฮุมยัรญิอูน การที่อัลลอฮ์บอกว่าไอ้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 ความวิปริต ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น บนดินบนบกในน้ำอะไรต่างๆนี่นะครับที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ย นะครับมันมาจากน้ำมือของมนุษย์ทั้งสิ้น แล้วก็อัลลอฮ์บอกว่าลิยูซีกอฮุมบะดัลลซีอามิลูก็คือ เพื่อที่จะให้พวก เขาเหล่านั้นก็คือพวกเราเนี่ยที่ที่เป็น ที่เป็นต้นตอของการบ่อนทำลายเนี่ยได้ลิ้มรส ในสิ่งที่ทำหมายความว่าไอ้สิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นมาจากความวิปริตเนี่ยในท้ายที่สุดมันก็ ย้อนภัยกลับมาสู่เรา นะครับบะดัลลซีอามิลูก็คือแค่ส่วนหนึ่งนะ อัลลอฮ์บอกว่าที่มนุษย์ประสบกับภัยพิบัติณวันนี้จาก จากความวิปริตของอากาศ ของ ภัยทางธรรมชาติของระบบนิเวศอะไรต่างๆตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องของโลกร้อน นะครับในกรุงเทพมหานครเรามี พี เอ็ม สองจุดห้า โอ้ มันเป็นอะไรที่เป็นวิปริต ความวิปริตเหล่านี้เนี่ย เป็นความวิปริตที่มาจากน้ำมือของมนุษย์นะครับถ้าจะยกตัวอย่างเพื่อที่จะให้เห็นถึงคำสอนของอิสลามที่ ที่ละเอียดละออเป็นอย่างยิ่งว่าอิสลามได้แก้ไขความวิปริตเหล่านี้อย่างไรถ้าหากว่าพูดถึง ความวิปริตทางทางทางอากาศอย่างเช่นคนกรุงเทพเราทุกวันนี้ก็คือเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นต้นเนี่ยนะ เราก็จะพบว่าสาเหตุมาจาก ป่าไม้สาเหตุมาจากการเผาป่าอะไรต่างๆพี่น้องทราบไหมว่าในอิสลามของเราเนี่ยมันมีคำสอนที่หลายๆคำสอน ถ้าหากว่าเราไม่พินิจพิจารณาเนี่ยเราก็จะไม่พบว่ามันมีมันมีส่วนในการแก้ปัญหา ปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นเรื่องต้นไม้ นะครับต้นไม้เนี่ยนบีบอกว่าใครก็ตามปลูกต้นไม้ แล้วสัตว์ นกหนู ได้มากินผลไม้หรือได้ประโยชน์นะจากร่มไม้หรือจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ ทุกอย่างเป็นซอดะกอฮ์ กับผู้ที่ปลูกโอ้โหนี่เป็นคำสอนที่สุดยอดเลยนะ เป็นคำสอนที่ต้องการรณรงค์ให้เรานั้นปลูกแม้ว่ามันจะไม่ได้ผล แต่ว่าผลบุญมันเกิดนะปลูกต้นไม้ต้นหนึ่ง หรือปลูกข้าวแต่ว่าหนอนกิน นะครับหอยเชอรี่กินไม่รู้เรารู้จักหอยเชอรี่ป่ะ สมัยผมทำนาจะมี มุมินก็จะมีความเชื่อว่า แม้ว่าจะไม่ได้ผล มันจะล้มเหลวในการปลูกแต่ว่าผลบุญที่เราได้รับจากนกหนูจากสัตว์ที่มันได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราปลูกนั้น ท่านนบีบอกว่าเราจะได้ นี่มันเป็นคำสอนที่สุดยอด นะครับในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าถ้าหากว่าวันกิยามะฮ์เกิดขึ้นแล้วก็ในมือของท่านมีต้นกล้าอยู่นะ นบีบอกว่าให้ปลูกฟันยัซระ วันกิยามะฮ์มาแล้วแต่ว่า ต้นกล้าเนี่ยมันไม่น่าจะต้องปลูกแล้วมันน่ามันมันน่าจะทิ้งเพราะว่ามันไม่น่าจะมีประโยชน์แต่ว่า แต่ว่าอะไรนะ แต่ว่านบีบอกให้ปลูกนะครับเราจะเห็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราจะพบว่ากูโบสของมุสลิมเราเนี่ย ตอนนี้กูโบสกลายเป็นปอดชุมชนได้อย่างไร มันเป็นปอดชุมชนเพราะมันมาจาก ที่เราได้ปฏิบัติกันเป็นเป็นซุนนะห์เป็นประเพณีก็คือการปลูกต้นไม้บน กูโบสก็ทำให้กูโบสนั้นมีความเขียวชอุ่ม นะครับความเขียวชอุ่มของต้นไม้เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ ที่จะเยียวยาสิ่งแวดล้อมที่เป็นปัญหาอยู่กลายเป็นว่ามายัด มนุษย์เราเนี่ยตายไปแล้วก็ยังมี ประโยชน์ในแง่ของการเป็นปุ๋ย อันนี้อันนี้ผมคิดเอาเองนะ ถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบกับ ประเพณีของบางศาสนาที่เผาอะนะของเราเนี่ย ฝังใช่ไหมมันก็จะเป็นปุ๋ยการเป็นปุ๋ยก็จะทำให้ ต้นไม้นะเขียวขชอุ่มพุ่มสวัยอันนี้หมายความว่าเรากำลังจะมองถึงว่าไอ้ต้นไม้ที่เรากำลังรณรงค์กันว่าเรามีการ ตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยในอิสลามสอนในเรื่องของการปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะมากนะครับเรื่องของน้ำนะครับเมื่อกี้ มีอาจารย์ชริฟพูดถึงหรือใครได้ทราบที่ว่า น้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับแล้วเวลาเราอ่านหนังสือฟิกเนี่ยกิตาบุตตะฮารอห์เนี่ยโอ้โห อ่านกันเป็นเดือนหลายเดือนกว่าจะจบว่าด้วยเรื่องความสะอาดว่าด้วยเรื่องของน้ำไม่แปลกที่ว่ามุสลิมจะชอบอยู่ชายคลองเพราะว่า เราผูกพันกับเรื่องของน้ำ เราจะต้องใช้น้ำไม่ใช่เฉพาะ การชำระล้างร่างกายอย่างเดียวนะแต่มันมีนัยยะทางศาสนาทั้งสิ้น จะละหมาดต้องอาบน้ำละหมาด นะครับสามีภรรยาร่วมนอนกันจะต้องอาบน้ำยกหะดัสนะครับไปบนสุขจะต้องอาบน้ำมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับข้องกับเรื่องน้ำน้ำน้ำและน้ำที่จะทำความสะอาดนั้นมีกฎกติกาที่ละเอียดมากน้ำมุตลักยังไงน้ำ มุสตะมันยังไงน้ำโอ้โหนี่ความละเอียดละออในเรื่องของการที่จะให้เราได้รักษาน้ำและน้ำก็คือธรรมชาติที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่ยิ่งใหญ่มากสัตว์ พี่น้องทราบไหมว่า ถ้าเราพิจารณาดูว่าสัตว์ที่อัลลอฮ์ให้เรารับประทานได้เนี่ย มันมีกลุ่มหนึ่ง นะมันมักจะเป็นสัตว์ที่มีวงจรชีวิตไม่ค่อยเดือดร้อน กับเรื่องของระบบนิเวศ ในขณะเดียวกันที่ อิสลามห้ามเรารับประทานสัตว์ กลุ่มหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้สัตว์กลุ่มนั้นกลายเป็นสัตว์ที่มี มีอะไรนะมีกฎหมายคุ้มครองเป็นสัตว์อนุรักษ์ นะครับเช่นสัตว์ที่มีเขี้ยวเล็บพวกเสือพวกหมีพวกอะไรต่างๆเนี่ยมุสลิมกินไม่ได้ นะครับกินไม่ได้ก็ฆ่าไม่ได้ สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเป็นสัตว์ที่ มีระบบการดำรงชีวิตที่มี มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศ เป็นอย่างยิ่ง การที่สัตว์ต่างๆเหล่านี้หายไปเนี่ยทำให้ระบบนิเวศมีปัญหา ปัญหาก็ผูกโยงไปถึงเรื่องของโลกร้อนเรื่องของภาวะเรือนกระจกอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยมันมาจากส่วนต้นต่อตรงนี้แต่ว่า ในอิสลามห้าม กินเนื้อหนู งู สัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆเยอะแยะหมด นะครับในขณะที่คนที่ไม่ใช่มุสลิมเขากินหมด นะครับมันก็จะมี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 ปัญหาในเรื่องต่างๆนี้ไม่ผมกำลังจะบอกว่าในอิสลามของเรานั้นมีมีการห้ามรับประทาน สัตว์บางชนิดนะครับแล้วก็สัตว์เหล่านั้นเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่คุ้มครอง ซึ่งปัจจุบันนี้ จะพบว่าสัตว์เหล่านั้นมีประโยชน์ในเรื่องของระบบนิเวศ นะครับ เรื่องของขยะยิ่งเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับนบีบอกว่า นบีบอกว่าอะไรนบีบอกว่าอีหม่านนั้นมีหลาย มีหลายอะไรนะมีหลายสาขาบิดอะตุนวะซะบอูนะชุอบะตันอัลอีมาน นะครับ อิมาตะตุลอาซาอานิตตอรีกก็คือการที่จำ การกำจัดขยะ แปลแปลตรงตัวแปลง่ายๆเข้าใจง่ายคือการกำจัดขยะเป็นอีหม่านเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธา นะครับกลายเป็นว่าทุกวันนี้เรามีขยะเต็มบ้านเต็มเมือง มีปัญหาในเรื่องของเรื่องของขยะ นะครับในอิสลามสอนว่าการกำจัดขยะ ออกไปให้มันสะอาดให้มันเรียบร้อยเป็นเป็นอะไรนะเป็น ชุอะบะตุมมินัลอีมานเป็นสาขาหนึ่งของการอีมานไม่น่าเชื่อ นะครับนี่เป็นคำสอนในเชิงสังคมที่ มีความผูกพันกับเรื่องของ วิกฤตหรือวิปริตนะครับแม้ว่าจะเป็นวิปริตของสิ่งแวดล้อมแต่ว่ามันเป็นวิปริตที่มีผลกระทบกับสังคมโดยทั่วๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆแล้วก็คือว่าอิสลามมาเพื่อ แก้ไขปัญหาวิปริตทั้งสิ้น ไม่ว่าวิปริตนั้นจะเป็นวิปริตทางสังคมหรือทางสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อกี้อาจารย์มะบรุก พูดถึงวิปริตอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากอยากจะให้มีเวทีพูดเรื่องวิปริตนี้ก็คือวิปริตทางด้านวิชาการ นะครับผมว่าเรื่องนี้น่าคุย น่าพูดน่านำมาอภิปราย ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับบริบทของสังคมมุสลิมณวันนี้ที่เรามีนักวิชาการมากมายแต่ว่าเราก็ยังวังวนยังติดลมอยู่กับเรื่อง ที่มันไม่น่าจะติดลม ใช้คำว่าติดลมมันจะมันมันจะฟังอะไรดูว่าเข้าใจง่ายๆ นะครับ ติดลมก็คือว่ามันไปมันไปไหนไม่ได้มันยังติดอยู่ดึงก็ไม่ออกก็อยู่อย่างนั้นแหละยังวังวนอยู่อย่างนั้นแหละนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เป็นวิกฤตนะที่ เรามีทางออกและเราคิดว่าถ้าหากว่าเราได้ นำเอาคำสอนที่ถูกต้อง เอามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ก็จะทำให้วิกฤตหรือวิปริตนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวิชาการที่มันมีอยู่และอาจจะมีรุนแรงขึ้นมีผลกระทบ กับสังคมด้วยนะครับอันนี้มองข้ามไม่ได้นะครับยิ่งที่อาจารย์อาลี กองเปงได้พูดถึงเรื่องของสังคมเรื่องของ อะไรนะเรื่องของสื่อ ที่เราใช้นี่ยิ่งเป็นปัญหา ที่มีในเฉพาะรุ่นเรานะรุ่นโต๊ะเรารุ่นมะเรารุ่นกีเรา เขาอัลฮัมดุลิลละห์นะเขาไม่เจอปัญหาเหล่านี้นะ การไม่เจอปัญหาเหล่านี้คือเขาไม่ถูกสอบสวนแน่นอน เราจะถูกสอบสวน และในฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นและก็เราเนี่ยไม่ถูกสอบสวนอย่างเดียวเมื่อกี้อาจารย์อาลียกอายะห์หนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือวัตตะกูฟิตนะตัลลาตุซีบันนัลลซีนะซอละมูมินกุมคอซอก็คือไอ้ความวุ่นวายวิปริตต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันโดนเรา ทั้งๆที่เราอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเราพยายามที่จะหลีกมัน แต่อัลลอฮ์บอกว่าให้กลัว ฟิตนะห์หรือวิปริตหรือผลของวิปริตต่างๆที่มันจะ โดนกับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง นะ มันไม่โดนเฉพาะคนที่ทำอย่างเดียว อัลลซีนะซอละมูมินกุมคอซอแต่มันโดนหมด นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อันตรายซึ่งมันก็จะนำพาไปสู่ว่าเราก็จะต้องมีส่วนที่เข้าไปนำเอาอิสลามที่บริสุทธิ์ ที่เป็นศาสนาธรรมชาตินั้นเข้าไปแก้ไขนะครับก็คิดว่าวันนี้เราได้ฟังเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอฟิกและฮิดายะห์กับทุกท่านนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์